3
ไปสิเฮ้ย <laughs> เปิดสิ
<chuckles>
เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดกัน
เอ้ย
อากาศสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะพบกับผมสุเทพนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะแล้วก็มีคนหนึ่งมาเหมือนเดิม EP 2 หลังจาก EP แรกที่ทำแมปพากลัวกันไปนะฮะซึ่งคือไป SC ซึ่งเขาเป็นอะไรไม่รู้ เอาละก็เอาเป็นว่า EP นี้เราก็มาเล่นแมปกันต่อหลังจากที่ครั้งที่แล้วก็เล่นกันไปแมปพากลัวซึ่งได้แมปสีชมพูนี้มาแล้ว
ไปเล่นอะไรดีตอนนี้เอ้ยเดี๋ยวดูก่อน
ตอนนี้เรา
มีอะไรบ้างเล่น Escape ไหม
Escape เหรอ ไม่เอา Escape ไม่เอา เอานี้เปล่า
อะไร
ไอ Arena เปล่า Arena เสร็จเดี๋ยวไป puzzle กัน
ได้ไป
Arena กันก่อน Arena อยู่สีเหลืองสีเหลืองนี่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 
เออได้ เออ
กดให้ละ เราไม่เห็นอีกแล้ว
ไม่เห็นเหมือนกัน
เออเห็นละ
กดอะไรนะเออ นี่เลยใช่ปะ
Gear up กด Gear up แล้วก็ instruction so you choose the arena brick อุ้ยอุ้ย
เว้ย
Here is how to play each level include different enemy เอ็งกดอะไรเนี่ย
อ่ะ Return to Hub
เพื่อ <laughs> มันจะกดอีกเอาจะกดซ้ำอีกลกเอา
ไป ไป
ไป
รออะไร
ต้อง kill silverfish โจมตี silverfish ให้ครบ เท่าไหร่อ่ะ20ตัว เนี่ยฝั่งขวา ช่วยกันตีช่วยกันตี โคตรรำคาญเลยแชทเนี่ย ขออภัยนะถ้าที่บ้านผมเสียงดังนะฮะ อ๋อ move ahead for yellow wool เราต้องเก็บขนแกะสีชมพูเอ้ยสีเหลือง
สี่ สี่
วูอีกแล้ว
สาม
2
สอง หนึ่ง
1โอเค เก็บให้บันไดข้างหลังข้างหลัง
อ่ะ
เดี๋ยวต่อให้ เดี๋ยวอ้อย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 เดี๋ยวต่อบันไดให้ ไปมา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  มาแล้ว มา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 วางแล้ว
แป๊บนึงขอแป๊บนึงขอแป๊บนึงขอแป๊บนึง
reward อะไร ไปไหนแล้วอ่ะ
แป๊บนึง
อ๋ออยู่นี่ เอ็งใส่ reward ด้วยนะ เอ็งจะได้เสื้อ
ฮะ
เอ็งจะได้เสื้อ reward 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 reward
เออ
reward reward เลย reward เลย
โอเคครับพี่ไหน
reward reward ข้างหลังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย silverfish ตามมา โอเค โอ้ยเฮ้ยมาอีกแล้ว
อันนี้อะไร
อันนี้ฮิว
นิว ไป
เฮ้ยอันนี้อะไร slime มาแล้วโอ้24ตัวต้องคิว โอ้
ง่าย
สลามง่ายมาก พอเป็นตัวเล็กเราก็ชิวๆแล้วอ่ะ ฮึบ ตี โอ้มาอีกตัวแล้ว โอ้สองตัว
อู้เราตาย
โอ้ จะตายแล้วเหมือนกันโอ้
โอเคครบแล้วครบแล้วไปเดี๋ยวเรารับบันไดฮะ
ครบแล้วครบแล้วเดี๋ยวรับให้ดีกว่าเองรับเลยรับแล้วเองรับเลย วาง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  เองไปวางสิ
เรายังไม่ได้รับเอารับแล้วนะ
อยู่ในตัวบันไดอ่ะ ไปไปไปโอ้มันเกิดอีกตัวหนึ่งแล้วไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว
ไปต่อเลย ไปรอแล้วนะ อุ้ยอุ้ยเราจะตายแล้วสุเทพ
เดี๋ยว อะไรไปทำไมเร็วจัง
เราด้วย
ขอให้โชคดี
ช่วยด้วย
ขอให้โชคดีฮะ
ช่วยด้วย เร็วๆโอ้โห
โอ้ แม็กมา
เราจะตายแล้ว
โอ้ แม็กมาบอกเลยไม่รอดอะตัวเล็กมันก็ตีได้อะรู้ตัวปะ ตัวเล็กก็รับ damage ได้นะเว้ย ฮึบฮึบ
อู้เราตาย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 
เอาโอ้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 ครบแล้ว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 โอ้จะตายแล้ว เรารับให้แล้วอ้าวเวรกรรมรักคู่เนี่ยขอบคุณมากเราแย่ง <laughs> ไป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  checkpoint ว่ะเลยหิวเลือดเลยตอนนี้ไม่ไหว โอ้ซอมบี้ easy อันนี้
ไม่ง่าย
easy ซอมบี้
ๆโอ้โหอีกคนนึงก็
<laughs> อีกคนนึงก็คอยเป็นผู้ชมที่ดี <laughs> เฮ้อ อือ อือ
สุเทพตีเราอ่ะรู้ตัวปะ
เอาเหรอ
เลือดเรือสองเลย เอ้
<laughs> เฮ้ยแม็กมามา
ยเอ้ยเอ้ย
สวยแม็กมาเอ้ยเอ็มแม็กมา แม็กมาแม็กมา
เอ้ย โอ้โหสุเทพตีอะไรอีกแล้ว
แม็กมามา ไม่ตียังไม่ตีเลยเฮ้ยแม็กมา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  ตีกันได้ปะ ไอ้แม็กมา แม็กมานี่มาเก่งจริงๆเลย
โอ้โหเลือดเหลือหนึ่ง
<laughs> เอ้ยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อ้าวเฮ้ยเอ็งแย่งแล้วอ่ะ ซอมบี้ ไปไกลๆไปไกลๆ เจอ ฮิว ถอดตึ๊บ
เป็นตั้งเหรอ
Skeleton เหรอ easy Skeleton easy มันมีทั้งหมดกี่ด่านอะ
เราปั๊มคิวตรงนี้เลย
<laughs> อ้าว <laughs> มาอีกแล้วโอ้ย
ระวัง
ตีเลยตีเลย
ไอ้สเกลนี้แบบเวลายิงมันไม่ต้องหันไปฝั่งไหนมันหันไปฝั่งไหนก็ได้
<laughs> เป็นผู้ชมที่ดีบอกแล้ว <laughs> ตีกันไม่ได้นี่ ตีกันไม่ได้ถูกไหม แผ่นสุดตอนนี้ตัวสุดท้าย เดี๋ยวเก็บให้ อึ๊บไปแล้วได้แล้วไปเลยไปเลยไปเลยได้แล้ว อึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอ๊ย
เออเองเป็นอมตะเองเป็นไอ้นี่ไปละ
เม่น
เป็นเมน อู้ creeper <laughs> ห้าระเบิดห้า creeper ระเบิด อู้
นับปะวะ
สองหัวใจ อู้หนึ่งอู้ 0.5 โอ้ไม่นะไม่นะ จำ trick ที่สู้กับ creeper ไว้ดี ไม่ อย่าให้มันตายอย่าให้มันระเบิดกันตาย อย่าให้ระเบิดกันตายมันจะไม่นับเว้ย เดี๋ยวตีให้ ไอ้ตีสองที
ตี 2,000แล้วสุเทพตี
<laughs> อ้าวตายคู่เลย
เป็นอะไรวะ
ด่าน นี่ด่าน4นี่ด่าน3โอเคไปด่านข้างหน้านั้นเวแล้วไงสลามไม่เอา ซอมบี้ เพื่อนฝากมาดูเขาที่เขาฝากเพื่อนให้เราไปไกลๆ สเกล สเกลไม่เอา โอ้ย creeper <laughs> creeper เฮ้ย เดี๋ยวตีให้ โอ้โอ้โอ้ ตีให้ละ
เดี๋ยวตีส่งไปให้สุเทพแล้วกัน
ส่งไปอีกตัวส่งไปที สวย อีกทีนึงอีกทีนึง เสียงที่บ้านดังมากเลยตอนนี้ ไป โอ้โอเคได้อยู่ ฮึบ มา อีกตัวอีกสองอีกสามตัว1 2 3เกือบ เสียเลย
โอ้จบเลย
<laughs> จบจริงๆ ซอมบี้
รับละรับละ
ซอมบี้เมื่อกี้ได้เสียงตูมด้วย สเกลไม่เอาไปไกลๆไม่ โอ้เจ็บโอ้โหเอ็งฝากเพื่อนไว้ข้างหน้าบันไดโอ้โอ้
<laughs>
โอ้ คิดว่าไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมา
ไม่ใช่
ขึ้นมาเรามันเล็งเราอยู่มันเล็งเราอยู่ขึ้นมาขึ้นมา เออ
ไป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 
ไม่เอาชุดไม่เอาชุดอ่ะ
วิชเชอร์ว่ะ
เอาแล้ว อ๋อแม่มดตกกระไดน้ำตาไหล ขี้มูกโป่งอาตมาไม่รู้ไม่ชี้เห็นแม่ชีอาบน้ำอยู่ อาตมาเลยแอบดูใส่สโลเนตให้กันทุย อาตมาไม่รักกันมากเลยครับปาสโลเนตมาใส่เนี่ย อันนี้ง่ายอ่ะ ง่ายมากเลย
มันไม่มีเวลาให้ ทำอะไร
ต้องรีบแล้วตอนนี้ต้องรีบแล้วอ่ะ เออ ฮึบ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง จบเก็บให้ ไอ้แม่มด ไอ้สุกราชก็แย่งบันไดกูอีกขอบคุณมาก
โอ้ แย่งอะไรไม่ได้รับเลย
แม่มดปลาพิษมาทำไมไม่เอา
ตาย
โอ้ checkpoint แล้ว โอ้ชุดเหล็กแล้ว ฮิวกัน โอ้ poison ตั้งเยอะ แมงมุมสบาย
โอ้
สบายเว้ยแมงมุม
สบายแต่เกิดทีเป็นสิบเลยอะ
เออดิเกิดทีเป็น10โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ยสบายแล้วเอาเร็วๆเลยเนี่ยเออเร็วๆเออ เออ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 ชิวๆเลย เออ เออ สวยหมดแล้วเดี๋ยวเก็บให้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  ไหวไหมวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
ไม่ไหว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 
วิ่งมาโอ้โอ้ เหล็กเก่งๆเหล็ก
เพราะฉะนี้แมงมุมปีนไม่ได้วะ
ฮะ
ไปต่อฮะ มาไปต่อฮะ
ไปเลเวล9แมงมุมพิษ อันเนี้ยน่ากลัว อันเนี้ยน่ากลัวแมงมุมพิษเมื่อกี้มันแมงมุมธรรมดา
แล้วแค่8ตัวแล้ว7ตัว
ก็ยังดีแต่ว่าเลือดเหลืออยู่3หัวใจ1หัวใจ เก็บก่อนเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วไปวิ่งวิ่ง เออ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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ฮิวเลยทันทีไม่ไหว
อ๋ออาจจะเป็นชุดเพชรใช่ไหมนะ10แล้ว โอ้โหอันนี้ง่ายๆอยู่
อันนี้อะไรอ่ะอ๋อ สเกลกี่แมงมุม
มันนับเป็นตัวตัวหรือมันนับเป็นแบบ
spider jockey นับน่าจะตัวเลยเปล่าวะแบบ สเกลค่าสเกลตัวหนึ่งเออใช่นับเป็นตัว นับเป็นตัวเลย
แนะนำว่าฆ่าสเกลก่อน
ก็ได้ก็ดีนะแต่ แป๊บหนึ่งนะ โอเค
ใครมา
ไม่เขากินข้าว เออ
เออเราตาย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 
โอ้ ยไปแล้วครบแล้ว
เราตายเราเดี๋ยวเราไปรับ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 
ไปกดแล้ว รับแล้วอ้าวเวรกรรมเองแย่งเราอีกขอบคุณมาก ไปต่อเลย เร็ว โอ้ยใครไม่เอาโอ้ย
เรากลายเป็นเม่นแล้ว
บันได
เรากลายเป็นเม่นแล้ว
เกือบตาย
อู้
อู้เพชรแล้ว
อุ้ยมีน้ำให้ด้วยแสดงว่าต้องเป็นเบสเออนั่นแหละ
อ๋อนั่นไงเบ็ด ไม่เอา ไปไหน เออ
เออ
โอ้ไม่ยากนะโอ้น้ำติดไฟที่น้ำ
ชมที่ดี
มาแล้วเป็นผู้ชมที่ดีมาแล้ว จะเข้าไปข้างบนทำไมลงมา เยอะ ตายจะตายอ้าวครบแล้วนี่
อ้าว
อ้าวขอโทษ <laughs> กำลังขึ้นไป
อ้าว
ต่อให้ละ หิวเลยจ้า เก่งๆเพชร
โอ้
<laughs> เลเวล12ทำไมมันใหญ่จังวะ ซอมบี้พิกแมน ต้องรีบฆ่าก่อนที่พวกมันจะมา นั่นไง เร็วเลยพวกมันมาแล้วพวกมันมา ไม่จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว คนไม่ทันขาดคำเรามาเกิดไหนกันโอ้ ดูเว้งสิครับเว้ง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  แหม มันโอ้ โอ้ สุดไหม ซอมบี้พิกแมน อึ๊บ เออ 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 โอ้ยเอาครบแล้ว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 เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้ ไม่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  โอ้โหไฟ โอ้โหไฟ ฮึบ ไม่ อะไรวะเนี่ยเราปกป้องสุขราชเหรอวะเนี่ย ไปหิวแป๊บ ไปวิ่ง โอเคมันไม่สนใจเรากดให้ กดให้กดให้มันไม่สนใจเราเรากดให้ ปึ๊บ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 
เทพ
ฮะ
เราเป็นบันได
แต่พอขึ้นมาก็หายเฮ้ยโอ้โหซอมบี้ pigman 13
ไอ้ฮาริตะแล้วว่าลิตาสุดท้ายแล้วแหละเนี่ย
น่าจะมีอีกอันหนึ่งนะ Enderman easy แต่น่าจะใช้เวลา
ต่อไปน่าจะเป็น Wither Skeleton นะ
น่าจะนะ0.5 เราไม่ไหว ตัวเดียว เดี๋ยวไปวางให้เสร็จแล้วอุ๊ยทำไมมืด ทำไมมันมืด เอาสุขราชแย่งอีกแล้วขอบคุณมาก
ติดไมค์ไปมอน ติดไมค์ไปคอ
ไปเลยไปเลย ทำไมมันต้องชอบต่อในแบบ art ด้วยเนาะ3 อันอะ
<laughs>
art มากอะ ฮิว
ไป
หมวกสุดท้ายแล้ว
นี่สุดท้ายแล้วแหละ
Wither Skeleton
เดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวอะไรวับมา
เอ้ย Enderman อย่าให้มันตีเราอย่าให้มันตีเราเราติด Wither อันนี้ง่าย
ยา Wither นี่คืออะไร
เป็น มันทำให้ติดพิษอะเหมือนติดพิษอะ ออกมาสิเฮ้ย อ๋อขึ้นไปเลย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  เดี๋ยวเกิดให้เดี๋ยวกดให้ อ๋อนี่ไง อ้าว
อะ
งั้นเราจบเลยนะ respawn แล้วนะ
อันนึงอันนึงอันนึง
respawn ยัง
ขอไปด้วย ขอไปด้วย
รออยู่รออยู่
เราอยากกดบ้าง
กดเลยกดเลยมาเร็ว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 
แป๊บนึงดิมันเกิดไกลอ่ะเกิดด่านที่10อ่ะ
โอ้โห4ด่าน มาแล้วกดเลย เย่ ใส่เลย
นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ใครชอบก็อย่าลืม
ยังใจเย็นรอให้มันขึ้นมาก่อน ฮึบ จบ
โอเค
เรียบร้อย โอเค
สำหรับวันนี้ที่ใครชอบก็อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กด
กด
Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับทั้งสองช่อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับตอนนี้เสียงดังมากไปแล้วครับบ๊ายบายเร็วๆเลย